ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมน้องควายนะครับ แก๊งควายควายนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ปล่อยน้องควายมาโซนนี้นะครับ ก็หญ้าเขียวเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เพิ่งปล่อยมาวันแรกนะครับ ก็เนื้อที่ประมาณ น่าจะหลายไร่นะครับ ก็ไม่ใช่ที่ของผมนะครับ เป็นที่ของลุงข้างๆนะครับ ก็ติดกับ สวนของเรานะครับเนี่ยครับ ติดกันเพราะว่าที่ตรงนี้เขายังไม่ได้ทำนานะครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับ ใน ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ปล่อยบริเวณนี้ครับ ก็ฝนตกมาครับหญ้าก็ขึ้นครับ เดี๋ยวก็จะมีน้ำมีนวลขึ้นมานะครับ ควายของเรา ได้กินหญ้าเขียวแล้วครับนี่ครับ ก็ติดข้อควายนะครับ ก็เปิดออกมาตรงนี้นะครับ โอ้มันนี่ก็มาครับ <laughs> กับถุงทองนะครับ แม่วัวก็กินหญ้าเขียวอยู่นี่ครับ มานี่มาเร็วมาเร็ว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  เราพาไปแนะนำครับ แต่ละตัวนะครับ ตัวนี้พี่ขุนทองนะครับ ตัวนี้ ควายทั้งหมดมี9ตัวนะครับ ก็จะมีตัวเมียทั้งหมด5ตัวนะครับ ตัวผู้4ตัวนะครับ ตัวผู้ก็จะมีแนะนำมันก่อนนะครับ ก็มีพี่เผือกของเรานะครับ แล้วก็พี่ขุนทองนะครับ แล้วก็ น้องเฮงเฮงนะครับ แล้วก็ไอ้ลูแปงนะครับ นี่ไอ้ลูแปงครับโอ้โหมันโตขึ้นมากเลยครับ <laughs> ผมไม่ลืมไปแล้ว เนี่ย อันนี้ไอ้ลูแปงนะครับลูแปง นู่นครับขุนทองตัวนี้ครับ เนี่ยลูแปงนี่อายุประมาณขวบกว่าๆนะครับ ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพี่เผือกนะครับนะครับ ลูแปงนี่มันชอบไถนะครับดู มันชอบควิดนะครับ เมื่อก่อนนี่มาตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวแค่นั้นนะครับ ตอนมาใหม่ๆ ถ้าใครดูคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับ จะมาตอน ช่วงนี้ครับ ช่วงเมษานี่แหละครับ ผมว่าแม่มะลิ นี่ก็น่า จะยังไม่ท้องหรือเปล่า แต่มันอ้วนนะครับ เนี่ยครับ ตัวผู้มี4ตัวนะครับสำหรับตัวเมียก็มีแม่มะลินะครับ แม่พิกุลนะครับ เอ้ยแม่พิกุลตัวนี้นะครับ แม่พิกุลเอ้ย เขา ยาวๆนะครับ แล้วก็แม่ชบานะครับ แล้วก็ มี ตัวที่เอาไอ้บัวลอยไปแลกมานะครับ ตัวนี้ อัญชันนะครับ ชื่ออัญชัน ตัวเมียจะชื่อเป็นดอกไม้หมดเลยนะครับ ก็ทั้งหมด9ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ว่ามีหญ้าเขียวๆให้กินนะครับ ก่อนหน้านี้นี่คือกินฟางหมดไปเดือนละ100ก้อนนะครับ ประมาณ100ก้อนนะครับ เดือนหนึ่ง ก็ซื้อมาทีละ50ก้อนนะครับ50ก้อนก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับ รวมค่าส่ง100 บาทเป็น 1,600 บาทนะครับ ต่อ1ครั้งนะครับ ก็2ครั้งก็ 3,200 ครับ1เดือน 3,200 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ2เดือนนะครับที่กินฟางนะครับ หญ้าตรงนี้ก็มีครับข้างหลังก็ขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้หญ้าเยอะหน่อยนะครับแล้วก็บวกกับการที่บริเวณข้างๆเขาไม่ได้ทำนานะครับ มันยังไม่ถึงฤดูกาลนะครับเขาก็เลยยังไม่ทำนะครับน่าจะเร็วๆนี้นะครับมิถุนากรกฎานะครับ ก็จะทำพร้อมกันหมดเลยนะครับบริเวณนี้ ก็มีแม่วัวสองก็มีวัว2ตัวมีแม่ทองกวาว1ตัวนะครับแล้วก็ลูกของเขานะครับก็ถุงทองนะครับ แล้วทำไมมันไปยืนออกันตรงนั้นก็ไม่รู้ มันไปกินเยี่ยวกันหรือเปล่าหรือว่ามันล้อมขี้นะครับล้อม <laughs> เนี่ยครับ โอ้ยขี้เหลวครับ เขาบอกว่าถ้าควายได้กินหญ้าสด แบบ เพิ่งได้กินอย่างเงี้ยครับเขาขี้เขาจะเหลวหน่อยนะครับ ไอ้ตัวเล็กไปไหนวะ อยู่ในนู่นครับ ควายนี่มันแปลกนะครับเวลามันขี้ตรงไหนมันจะไปขี้ด้วยกันตรงนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมเปิดสายแล้วนะครับเปิดคอกสายเพราะว่าผมต้องการขี้ควายนะครับ ก็ให้มันขี้อยู่ในคอกก่อนก็ในคอกก็คือบริเวณนี้ครับบริเวณคอกของเขา คลิปนี้ก็เป็นคลิปควายๆนะครับเราจะมาอัปเดตควายให้ชมนะครับ ที่เรามีอยู่ในเนี่ยครับ แม่วัวของเราก็ น่าจะอ้วนขึ้นบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ได้กินแต่ฟางนะครับ หญ้าเขียวๆคือบริเวณนี้ครับถ้าใครดูคลิปผมทุกตอนนะครับก็จะเห็นได้ว่า ถ้ามันแล้งก็คือมันแล้งเลยนะครับ มันไม่มีสิ่งที่เป็นสีเขียวๆเลยนอกจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ นอกนั้นก็คือแห้งไปหมดนะครับ เขาบริเวณนี้เขาอยู่นอกเขตชลประทานนะครับ เจาะบาดาลก็ไม่ออกนะครับต้องเจาะลึกจริงๆนะครับลึกจริงๆถึงจะออกนะครับบริเวณนี้ผมถามเขาหมดแล้วนะครับเขาเจาะกันไม่ออกนะครับคือ ถ้าจ้างรถมาเจาะนี่เขาบอกว่าแถวนี้เขาส่ายหัวเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเจาะจริงๆต้องใช้รถใหญ่ๆนะครับเป็นแบบรถแบบ รถที่เขาใช้เจาะเลยครับ แบบ ที่เขารับเหมา แบบเจาะลึก80เมตร100เมตรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับน่าจะเกือบแสนนะครับเดี๋ยวผมใจผมก็อยากจะนี่ครับอยากจะเจาะครับแต่ทุนไม่ค่อยมีนะครับ ก็ใช้ทุนหมดไปกับการต่อเติมพวกนี้ครับขายไก่มาได้ก็ ต่อเติมนะครับ ดูแม่ชบาของเราครับ น้องเฮงเฮงนี่ก็อายุก็ ยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนเกิดวันที่ประมาณวันที่7เมษายนนะครับ7เมษายนนะครับไอเฮงมันเล่นกับนี่ครับ ไปไหนครับไปด้วยกันนะครับน้องเฮงกับถุงทองนะครับ แล้วก็จะมีพวกแก๊งไอ้บันนี่นะครับตามตูดนะครับ เขาจะคอย ไปเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็มีไอ้พวกเฉาก๊วยเต้าหวยนะครับ แก๊งหมาๆนะครับ นี่ครับดูบริเวณนี้ครับเขียวดีมากเลยครับ สูงนะครับก็พอที่จะให้ควายกินได้หลายวันอยู่นะครับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายเฮงให้เฮงอยู่นะ พี่เผือกของเราครับ พี่เผือกของเราดูผอมลงมากเลยครับ ดูถุงทอง เรามาดูถุงทองนะครับ เอ้ยเฮงนะครับเฮงกินนม น้องเฮงเฮงของเรากินนมครับ แอบถ่ายตรงนี้กันแอบถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวเขาดูดยังไงครับ โอ้รุนแรงมากครับ เราเปลี่ยนเต้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเข้าคอกเองนะครับ แต่งัวนี่ผมต้องเอาเข้าก่อนนะครับ ดูพวกนั้นมันซนนะครับไป นี่ตรงเสาไฟเขาอีกแล้วครับ พวกนั้นเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะครับเดี๋ยวเขาเข้าคอกเองครับ คือควายของผมนี่ หลังๆมาเนี่ยครับ คือ ไม่ต้องต้อนเข้าคอกเลยนะครับคือถึงเวลาเขาก็จะเข้าคอกเองนะครับ มันมืดๆฟ้าสลัวๆนี่เขาจะรู้ที่นอนรู้แหล่งของเขาเองนะครับ นี่ครับดินก็ น่วมๆนะครับ ไอ้มันนี่หายครับตอนนี้ มันนี่ไปไหนไม่รู้ครับ มันนี่ เต้าหวย มันนี่ไปไหน มันนี่ไปไหนโอ้ครับ นู่นครับ นู่นนะ มานี่ ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวผมพาไปดูพวกห่านพวกเป็ดกันต่อครับ อันนี้ครับเดี๋ยวปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ก่อนผมถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะมาเก็บนะครับแม่วัว นู่นครับ เดี๋ยวอัปเดตเป็ดบาร์บารี่ท้ายคลิปครับ โตไวเหมือนกันนะครับเป็ดบาร์บารี่ ตรงนี้เป็นขี้เลนนะครับเปิดนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับเมื่อคืนก็ตกนะครับตกเยอะมากครับตกจนไฟดับนะครับเมื่อคืนนี้ ไฟดับตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึงประมาณ10 โมงนะครับ ไฟถึงมานะผมก็ไม่รู้ว่าส่งผลกระทบต่อไข่ผมที่อยู่ในตู้หรือเปล่านะครับ แต่ต้องรอลุ้นต่อไปครับ มีอีกาครับอีกาชอบมาขโมยไข่นะครับเนี่ยครับ ดูครับ ไข่ไก่ต๊อกที่ไข่อยู่ข้างนอกเนี่ยโดนอีกาขโมยหมดเลยครับ เนี่ยไก่ต๊อก ไม่ค่อยจะอยู่ข้างในอะไก่ต๊อก นอกเนี่ย ปกติบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีปอเทืองนะครับ แบบที่ผมหว่านไว้เนี่ยครับ แต่เนี่ยครับไก่ต๊อกกับห่านเนี่ยมันกินหมดแล้วนะครับ บิ่งเนี่ยครับ เอาไม่อยู่นะครับไก่ต๊อก มันบินได้ครับดูครับเดี๋ยวบินขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะครับมันจะบินขึ้นไปหมดเลยเนี่ยมันจิกกินหมดนะครับเนี่ย ไปเลย เดี๋ยวไล่ไป ไปลูก ไปแล้วห่านไปแล้ว เดี๋ยวพากันบินนะครับดูนะครับ พากันบินขึ้นหลังคาครับ ถ้าบินตัวนี้บินหมดเลยครับ ขึ้นไป เอา ลงมาแล้วทั้งหมด9ตัวนะครับไก่ต๊อก ไม่บินครับไม่บิน นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมเป็ดบาร์บารี่ เป็ดบาร์บารี่น้อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวอยู่ข้างในเนี่ยฟักไข่อยู่อีกตัวเป็น9ตัวครับ นี่ครับแก๊งเป็ดบาร์บารี่ของเรา โตไวเหมือนกันนะครับ เสียชีวิตไป1ตัวนะครับเป็ดบาร์บารี่ ที่ผมรายงานไปน่าจะเมื่อวานนะครับ ตายไป1ตัวครับเป็ดบาร์บารี่มันออกมาข้างนอกนะครับ ออกมาข้างนอกแล้วน่าจะโดนห่านทำร้ายนะครับห่านจิกนะครับ นี่ยังไม่ออก นี่ครับไข่เป็ดบาร์บารี่ครับ ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ ดู แกงเป็ดบาร์บารี่ ตัวไวครับแม่ตัวเดียวนะครับเลี้ยงลูกเป็น10นะครับในพวกนี้มาแล้วมันเห็นผมเข้ามานะครับ มาแล้วมาแล้ว มันเห็นผมเข้ามาในเนี่ยมันนึกว่าจะมา ทำอะไรกับห่านที่อยู่ในเนี่ยครับ ไปเลย ไปเลย นี่ครับ นี่คือน้ำมีน้ำขี้เป็ดขี้ห่านนะครับเนี่ยครับ พอเขาโดนแสงแดดนะครับมันมีจุลินทรีย์นะครับเนี่ยครับก็จะเกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับน้ำเขาจะสีแดงๆนะครับ น้ำตัวนี้สามารถเอาไปรดพวกนี้ได้นะครับพวกต้นไม้พวกผักต่างๆนะครับพวกกอพงกอไผ่นี่ได้หมดนะครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาอัปเดต แก๊งควายนะครับเป็นคลิปควายควายวัววัวควายควายนะครับก็ ปล่อยออกนอกอันนี้ครับออกนอกพื้นที่นะครับออกไปกินฝั่งนู้นนะครับ คือหญ้าเขียวๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับลุงเขาอนุญาตด้วยนะครับอนุญาตให้พาไปได้นะครับ พาไปปล่อยไปกินได้นะครับฝั่งนู้นนะครับหญ้าเยอะนะครับ บวกกับช่วงนี้เขายังไม่ทำนานะครับ ก็เลยปล่อยไปได้นะครับ ปล่อยไปกินฝั่งนู้นได้ก็เหมือนกับกำจัดวัชพืชให้เขาไปด้วยนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม